สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม มาคลิปนี้เราจะมา แนะนำแนวทางในการเล่น Wiro นะครับผมอ่า Wiro ก็ถือว่าเป็นตัวละคร ที่ อยู่มานานมากนะครับผม ก็อยู่มานานพอสมควรนะ อาจจะไม่ใช่ช่วงแรกๆนะครับผม เป็นตัวละครที่ ถูกลืมเลยก็ว่าได้นะผมก็ใน patch นี้นะครับผมก็ได้มีการ buff ในส่วนของ damage skill หนึ่งนะครับผม ให้มันแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับเปอร์เซ็นต์เลือดของอ่า Wiro นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเก่งขึ้นมากแค่ไหนนะผม skill หนึ่งมันจะแรงขึ้น เยอะขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้ผมเอามาลองเล่นในตำแหน่ง offlane ดูนะครับผม ก็ตัวมันเนี่ยตำแหน่งจริงคือมันเป็น support นะ อ่าหรือ fighter นี้ก็ไม่ได้ใจเหมือนกันนะผมแต่ ดูจังหวะนี้กันนะอันนี้ถ่ายครับผมปกติเขา flicker นะ โอเค จังหวะนี้คือดีครับผมเราได้ flicker เขานะครับ แต่เราก็พิมพ์บอกด้วยว่าโอเค roam flick นะ ก็ด้วยความที่ ตัวมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปเล่นตำแหน่ง support มากกว่านะครับผม แต่ทีนี้ด้วยความที่มัน buff มาเนี่ย ทำให้แบบ skill หนึ่งเราแรงขึ้นนะครับผมแต่ก็เวลาใช้ skill สองเนี่ย ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ใช้โดนด้วยไหมนะผมมันจะตีไวขึ้นนะ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถือว่าตัวโลก็ได้ buff ได้รับการ buff damage มาดื้อๆเลยนะ อ่าอันนี้เหมือนเขาจะงงตำแหน่งกันนิดนึงนะผมสำหรับ มอทอสนะครับ พอมอทอสไปยืนเลนเดียวกับ carry เฉยเลยนะครับผม โอเคมันก็เอาจริงมันก็มีลูกศรบอกอยู่นะนะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ดูมั้งนะครับผม โอเคเนี่ยเราก็มาฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมตัวเราก็ อ่าถ้าเกิดเอามาเล่น offlane ก็ออกเหมือนออกของเหมือน fighter โดยทั่วไปเลยครับผม ก็อ่าแต่เกมนี้ผมจะออกเป็นเกราะไฟนะ Frost Cape ครับผมแล้วก็ เกมนี้ต้องออกเป็นตัดเลือดด้วยนะครับผมเพราะว่าอ่าอีกทีมนึงมีตัวดูดเลือดดีอย่างนี้ครับผม ซินเนเทียนะครับ แต่โดยรวมถามว่ามัน buff แล้วมันเก่งขึ้นเลยไหมก็ สำหรับผมก็อ่าแล้วก็ buff เรื่อง passive เลยนะลืมไปนะผมก็คือเวลามันตายเนี่ยจากปกติเนี่ยมันจะ รีเลือดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าตอนมันกำลังแบบคุกเข่าอ่ะนะครับมันจะรีเลือดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้รีเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็ถ้าถามว่าในความคิดอันนี้ต้องถอยกันนะเขามาเยอะนะครับผม โอเคเราต้องถอยนะถึงแม้ว่าเราจะเป็น fighter ก็ตามผมแต่ ถ้าเกิดเขาเข้ามาเยอะเนี่ยก็ควรจะถอยดีกว่าควร safe ดีกว่านะครับผม ก็ได้รับการ buff มารอบนี้ก็ถือว่า buff มาแบบดื้อๆนะด้วยความที่ตัวมันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผม ก็เลยอาจจะได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ลองเล่นดูนะครับผมเนี่ยเรา skill สองไถ เนี่ยไถไกลอยู่นะถ้าไถโดนเต็มๆเนี่ยเรา ulti ค้างแล้วก็ใช้ flicker อันนี้ต้องมือไวนิดนึงนะครับผม มันมีจังหวะที่มันง้างนะครับกำลังจะทุบลงพื้นอย่างเงี้ยให้เรารีบ flicker นะครับผม ถ้าเกิดว่ามือเราไม่ไวพอเราก็จะแบบทุบลงพื้นก่อนแล้วค่อย flicker นะเพราะฉะนั้นก็ ใช้ดีๆนะครับผมสำหรับ ulti flicker นะมันใช้ได้นะครับผม โอเคก็ ถ้าถามว่า damage มันแรงขึ้นไหมแรงขึ้นเยอะนะครับผมในช่วง late game นะแต่ ถามว่ามันเก่งขึ้นไหมนะครับผมก็ต้อง เท่าที่ไปลองเล่นดูมาเนี่ย อ่า มันไม่ได้เก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นเลยนะผมด้วยความที่ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวมันมีแค่ damage อะ โอ้จังหวะนี้เกือบตายอยู่นะแต่ถึงตายเราก็ไม่ได้ตายจริงหรอกครับผมเพราะว่าเราจะมีอีกหนึ่งชีวิตนะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอเคลียร์ creep นี้ก่อนนะเดี๋ยวเคลียร์ creep นี้เสร็จก็กลับบ้านเลยครับผม เราไม่ต้องตายนะเดี๋ยวมันจะเสีย passive เปล่าๆนะครับผม ก็ ผมมองว่าอ่าถ้าในตำแหน่ง support อ่ะผมลองไปเล่นมาแล้วเกมหนึ่งก็ถือว่า เก่ง ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับผมแต่เก่งเก่งอยู่แหละแต่ มันอาจจะยังไม่เท่ากับ support ตัวอื่นอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ตัวมันเนี่ย skill ใช้ยากอยู่พอสมควรนะอย่าง skill สองเงี้ยบางทีก็ไถไม่โดนบ้างนะผมแล้วก็โดนขัดได้ด้วยนะ skill สองนะครับ แล้วก็แบบบางมันไถยากด้วยแหละนะครับผมถ้าเกิดเจอตัวพลิ้วๆอย่างเงี้ย การที่จะไถแบบไถแบบเต็มๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ค่อนข้างยากนะโอ้แต่จังหวะนี้เข้ามาเยอะนะเดี๋ยว ulti ครับผม เนี่ยแล้วก็ ulti เห็นไหม ทำให้เราวิ่งช้าเนี่ยเห็นไหมครับตอนเราตายเนี่ยเราจะแบบเลือดเยอะมากเนี่ยเรายื้อได้นานมากเลยนะแต่แหม ไม่มีเพื่อนเรามาช่วยเลยก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเกิดเมื่อกี้มีเพื่อนเรามาช่วยเนี่ยก็คือแบบยังไงเราก็รอดนะเพราะว่า เรายื้อนานมากเลยนะครับ โอ้ในวันนี้เสียบอลนะ เดี๋ยวนี้ผมกะจะรีบเข้าไปนะอันนี้ผมลืมไปนะผมว่าเขายังไม่ได้แลกเลือดนะ เนี่ยเรียบร้อยเลยครับผมแล้วเขามีเลสด้วยนะครับ ก็ fighter ก็จะเนี่ยแพ้ทางซีเนเทียพอสมควรนะครับ ก็พลาดไปสองตัวนี้ก็เริ่มไม่ดีแล้วนะครับผมก็ต้อง เดี๋ยวไปรับเลนนะก็คือด้วยความที่ skill มันยังใช้ยากนั่นแหละครับผม ulti มันเนี่ยโอ้โหกว่าจะชาร์จวงกว่าจะ อ่า <laughs> กว่าจะแบบทำแอนิเมชันเสร็จนะครับผมก็คือแบบอีกทีมเขาก็หนีหมดแล้วนึกออกไหมครับ มันไม่มีใครอยู่ในวงให้เรา ulti ได้ได้หรอกครับผม มันก็เลยแบบ ก็ถือว่าเล่นยากนั่นแหละนะครับ อืมแต่ถ้าเกิดเอามาเล่นใน offlane เออมันชนเลนได้ดีนะ แต่ในกรณีที่ไม่ได้เจอตัวแพ้ทาง ตัวแบบชนเลนเก่งๆอย่างอ่าเวเลสฟลอเรนติโนอย่างเงี้ยเออเนี่ยอันนี้เราก็ หยิบมาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม นะครับ ก็ โดยรวมก็ถือว่า buff มาก็ damage แรงขึ้นนะ แต่ถามว่าเก่งขึ้นไหม ต้องต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยเก่งขึ้นขนาดนั้นนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะสำหรับ Wiro ครับผม หรืออาจจะยัง ไม่เก่งขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาลองเล่นเนี่ย ถ้าเกิดเราจะได้ใช้ ulti เนี่ยเห็นไหมมันต้องเป็นตัวขาตายอย่างเงี้ย แล้วแบบอีกทีมหนึ่งเขาไม่มี flicker อะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ใช้ง่ายแบบนี้ตลอดนึกออกไหมครับเนี่ย แล้วก็ skill สองเนี่ย กว่าเราจะสไลด์ออกไปนะครับผม คือแบบมันช้าแอนิเมชันมันค่อนข้างช้านะครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่ามันปรับแอนิเมชันเนี่ยให้มันไวอ่ะ ผมว่าตัวมันเก่งเลยนะ แล้วก็ยิ่ง buff damage ไปอย่างเงี้ย คือถ้าเออเออเอาไปเล่นอ่ะโอเคเก่งนะครับ เพราะว่ามัน buff skill หนึ่งให้แรงไง แต่ถ้าเกิดเอามา support อย่างเงี้ยก็ แนะนำให้อ่าถ้า buff จะ buff จริงๆก็แนะนำ buff แอนิเมชันดีกว่าในการออก skill นะครับผม เพราะว่ามันมันค่อนข้างช้าแหละนะครับ อ่าแล้วก็เป็นฮีโร่ตัวเดียวที่ไม่มี skin นะครับผม อันนี้ยังไม่นับตัวใหม่นะ หยานนะครับผมยังไม่นับนะ เพราะว่าหยานตัวมันเพิ่งเข้านะครับ มันอาจจะยังไม่มี skin ก็จริงนะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เข้านานแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มี skin อาจจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ตัวละครมั้งครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาก็เลยไม่มี skin ออกมานะ เพราะว่าตัวละคร Wiro เนี่ยมันจะเอามาจาก ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังหรือเปล่านะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ แล้วมันก็อาจจะแบบถ้าเกิดไปเติม skin อะไรเขาเนี่ยมันจะเป็น มันจะติดลิขสิทธิ์มั้งครับ เป็นการแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงมั้งนะครับ อารมณ์แบบเอาของลิขสิทธิ์ไปเปลี่ยนแปลงเลย มันก็อาจจะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเดี๋ยวต้องถอยกันนะ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ตัวมันถามว่าอึดไหมก็อึดนะครับผม แต่ตัวมันอ่า ก็ยังเล่นยากอยู่ดีนะ อืม แต่ถามว่าถ้าอยากจะเล่นก็เล่นได้ครับผม เพราะ damage มันปรับมาก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะนะครับ ก็สามารถสู้กับตัวบางๆได้สบายเลยอยู่นะ ถ้าเกิดถึงตัวนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดไม่ถึงตัวก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ไปบนโอ้อ่า แล้วก็เรื่องการใช้ skill สองเนี่ย พยายามสไลด์ก็ระวังติดหินติดอะไรด้วยนะครับผม เพราะว่ามันติดได้นะแบบเมื่อกี้ ผมจะสไลด์เข้าไปข้างบนใช่ไหมมันติดไอ้นี่ครับผมติดหินโขดหินเมื่อกี้ ก็เลย อืมนั่นแหละ มันก็จะติดนะครับ ฉะนั้นก็ใช้ skill ก็ระวังดีๆนะครับผม โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มีของเรื่อยๆนะครับผม เอาจริงถ้าเกิดเกมนี้ไม่มีซินเนเทียเนี่ยผมก็จะไม่ออกตัดเลือดนะ จะไปออกอย่างอื่นแทนนะผมออกออกแทงเยอะๆนะผม จะทำให้แบบยิ่งเราเลือดเยอะเราก็จะยิ่ง skill หนึ่ง เวลามันตีสามครั้งมันก็จะแรงนะครับ แต่อันนี้ออกตัดเลือดก็โอเคมันมี damage เข้ามาทดแทนก็พอได้ครับผม เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องถอยนะ ว่าเขาเยอะกว่านะผม นี่เดี๋ยวรอขู่เฉยๆนะ เนี่ยขู่เนี่ยแค่นี้พอครับผมแล้วก็ออก เห็นไหมครับ เพราะว่าเราอยู่กันสามคนนะ เมื่อกี้เขาอยู่กันสี่คน แล้วก็ carry เรานิ่งด้วยนะครับผม เหมือนจะ เน็ตไม่ดีมั้งครับผม ก็เลยแบบนิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วนะ ถ้าเกิดใครได้เห็นนะครับผม minimap นะครับ ก็นิ่งได้สักนาทีสองนาทีแล้ว แต่ก็ยังดีที่ทีมเรายังประคองรูปทรงเกมได้อยู่ครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็น สี่ห้า แล้วนะ สี่ต่อห้า แล้วนะครับ ว่า carry เราก็คือนะอยู่บ่อแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ได้ทำอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้เสร็จเดี๋ยวไปช่วยกลางนะครับผม อ่า เอ้ย อาจจะ โอ้ เราเห็นเขาโผล่บนแล้ว เดี๋ยวเราดันต่อดีกว่า น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็ตัวมันตีป้อมแรงไหม ก็พอ พอได้นะครับผม พอได้นะ ตามภาษา fighter นะครับผม ปกตินะครับ โอเค เราได้ตัดเลือดแล้ว ตอนนี้เราก็จะพอสู้กับซินเนเทียได้แบบพอถูพอไถได้นั่นแหละนะครับ โอเค อันนี้ผมจะออกเป็นอันนี้นะ อ่า เดี๋ยวนี้ตีไป เนี่ย นี่แรงนะครับผม นี่ตีไปสามทีใส่อลิสนะ อลิสที่ออกของแท้งด้วยนะครับผม ออกของแท้งมาชิ้นหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะ เดี๋ยวอันนี้ผมรอติเคลียร์ creep นะครับ เนี่ยติอาจจะมีประโยชน์แค่ตรงนี้แหละนะครับ ก็คือเคลียร์ creep นะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ไม่รู้นะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกัน อู้ จังหวะนี้สวยครับผม เพื่อนเราได้ซินเนเทียมา อันนี้ต้องให้เพื่อนเราไปเล่นกับซินเนเทียแล้ว เพราะว่าเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อืม เพราะว่าแบบเขามีแลกเลือดด้วยไง มันก็พอ มันก็สู้ยากนะ โอเค อันนี้ผมออกเป็น อ่า ไกอาพอนะผม ผมไม่ได้ออกเป็นทอยนะผม เพราะว่าไกอาได้เลือดเยอะกว่านะ ประมาณสองร้อยนะผม มันไกอาได้พันสองนะ ทอยได้ อ่า พันหนึ่งนะผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ถือว่ามีผลนะครับผม โอ้ จังหวะนี้เขาแหลมเรียบร้อยครับผม แต่อันนี้เราเกี่ยวเลยนะ เนี่ย เพราะว่าเพื่อนเรากำลังมาละ แล้วเป็น โอ้ carry ด้วย น่าจะไม่รอดนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ mage ด้วย อุ้ย เดี๋ยวเขามีล็อกชิลนะ เอาเลยฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม เรียบร้อยอะ ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นเรียบร้อยซิน เกี่ยวนี่เดี๋ยวฟิกเกี่ยวนะ อืม แหม แต่ slow ผม แหม แทบไม่ slow เลยนะ ฟอสเขมนะครับ เสียดาย เสียดาย โอเค นี่ผมกะจะกลับแล้วนะ แต่แหม มังกรเกิดพอดีครับผม เดี๋ยวช่วยเพื่อนตีมังกรก่อนนิดนึงนะครับผม เนี่ยเราก็ช่วยเพื่อนตีไปนะฮะ โอเค เราก็ skill ไปเนี่ย ก็ตี ตี ตี อันนี้ผมเห็นป่ากำลังมา ผมก็เลยกลับเลยครับผม มันจะได้ไม่เสียเวลานะ เพราะยังไงซะเราก็ได้มังกรอยู่แล้ว โอเค จังหวะนี้ โอ้ เหมือนเพื่อนเราจะไปตายนะ โอ้ แต่ยังดี นี่ครับผมได้อยู่นะ เดี๋ยวนี้เราเกี่ยว skill สอง ปุ๊บ แล้วก็ตี ตี ตี นี่เดี๋ยวเราไล่แล้วผม ตี อันนี้ผมก็จะให้โดน carry นะ แต่แหม อย่างที่บอกว่ามันใช้ยากนะครับผม ulti โอเค จังหวะนี้เราได้ เราแทงป้อมให้เพื่อนเลย เพราะว่าเราเป็น fighter นะครับผม แทงนะ อีกอย่างหนึ่งเรามีอีกหนึ่งชีวิตนะครับผม อู้ จังหวะนี้เขาตายห้านะ อู้ และ creep มาพอดีครับผม และตัวที่จะเกิดไวที่สุดก็คือซินเนเทียนะครับผม ซึ่งซินเนเทียอีกสิบวิโดยประมาณก็อาจจะมากันไม่ทันหรอกครับผม เพราะเราเป็นสอง carry ด้วยนะ โอเค ก็อาจจะ โอเค น่าจะจบได้ครับผม เดี๋ยวเราตีป้อมเลยนะ เนี่ย ตีได้ก็ตีเลยครับผม โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับ Wiro นะครับผมแต่ถามว่า ก็ ไม่แนะนำให้เล่นทุกเกมนะครับผมก็ดูฮีโร่อีกทีมหนึ่งด้วยนะถามว่าปรับมาใหม่เก่งไหมเก่งครับผมแต่เก่งขึ้นไม่เยอะนะครับ ก็ให้มันพอเล่นได้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ